อ่างนี่ดิ
ปล่อยเห็ดโกแล้วเด้อวินบาทนี่
เห็นละจักดอก
เจ็ดดอกเราจะยุ่นอีกอุ้ยพี่พี่พี่อีกพี่
บ่น้องหนึ่ง
เฮ้ยนี่ละ
แม่นบ่น้องหนึ่งนี่
โอ้ยงามๆจ้ะ พี่อีก
ใช่อีกหนึ่ง
นี่เดี๋ยวงามๆเลย
ทาง
กอใหญ่จ้า
นี่
อุ้ย อุ้ย โอ้ย
หาลายทันทายเลยครับ เห็ดระโงกแล้วก็ กอใหญ่
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพ้อกับบ่าววินกับน้องหนึ่งในตอนสายๆของที่ได้
ของวันที่ 30เนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2567จ้า
วันนี้ก็เข้าป่าเกือบ2 โมงเช้าแล้วเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เข้าพิกัดป่าโนนทองนะครับอยู่ในเขตบ้านหนองแปนหมู่3ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หลังจากเมื่อวานเขาทั้งป่าหนองแปกเนาะ
จ้า
เอาวันนี้มาลุ้นกันเบิ่งครับอยู่ในเขตป่าโนนทองนี่สิมีเห็ดหยังเนี่ยนะครับ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามานะครับ นี่แหละครับสภาพป่าทางโนนทองนะครับ เป็นแนวนี้แล้วนะครับ ผม หาเบิ่งมีเห็ดบ่ เห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
ผึ้งไข่จ้ะ โอ้ยอยากแข่งดอก
ใหญ่ๆงามๆนะครับ
ตัวนี้เห็ดเข้าไข่จ้า
เห็ดตะไคร่นะครับ ยังหนึ่งทางนั่น
เห็ดดำใจพี่นี่นะ
เป็นกอเลยนะครับ
โอ้ยกอนี่ ใส่ไรวินโผดเลย
งามๆเลยนะครับ
พอดีเลย
ทางนี้ดิ
ปล่อยเห็ดโกแล้วเด้อวินบาทนี่
เห็นละจักดอก
เจ็ดดอกเราจะอยู่ในสนามรบกับปานนั้น
<laughs> ไปเบิ่งมีหยังคือไว้ในสนามรบครับ นี่ก็แม่นบ่น้อง
แม่นจ้ะ
ดอกน้อย
จูมเพิ่นจูมเพิ่นพี่น้องไอ้วินนักรบ
บ้านเฮาเอิ้นมุดลีนนะครับ
ปึ๊บนี่ จูม ตัวนี้ก็มีคือกัน
รุ่นนี้แกงกรอบแห้งเลยครับ
พี่ไอ้วิน
หวานครับ
โอ้ยบ่แม่นเจ็ดเด้อไอ้วินบาทนี้
เป็น10เลยบ่น้องหนึ่ง
10เป็น10นี่
ใช่นี่นะครับ ลักษณะ
จูมเพิ่นหน่อยวินเนาะ
แม่น
นี่อีกนี่ นี่ พอดีครบเพาะหน่อยวินเนาะ
แม่น
เสียบๆจ้ะ
ทางใดอีกบ้าน
พี่
ยังมาตะพุนนะครับ
นี่ งามเนาะ เอ้า ขากัน
ก่อแดงแกงหวานก่อแดงใหญ่นะครับ
ย่างอีกจ้ะ
เป็นสีเตี้ยๆนะน้องหนึ่ง
เมนจ้ะ
ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ครับ นอกจากดอกบานเพิ่นยังสิขาสูงจักหน่อย
จ้ะ
ดอกรุ่นนี้ยังขี้ลายพันดอกเพิ่นยังสิเต็มตาน้องหนึ่ง นี่ก็กอคือกันครับแต่ว่าเป็นกอหนาซ้ำดอกสิน้อยกว่าเนาะ
จ้ะ
นี่ครับกอแดงใหญ่ นี่ย่างกายมาเหมือนกัน
นี่อีกจุ่มหนึ่งเลยนี่
ตะมุตะมิเลยครับ เห็นนี่แต่เก่า
แม่นติไหลวิน
ข้างนี้บาน
ดำจ้ะ
อีกหนึ่ง
ตุ่มตุปุเพิ่น
เกิดใหม่เรื่อยๆอยู่นะครับ
ได้เก็บได้เล่มอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่น นี่ครับ
จ้ะ
ตูมเป็นหนึ่งย่างกายของหัน
ย่างกายอุ้ย
ทางนี้บ้าน
ก่อใหญ่จ้าทางนี้ พอดีก็วิ่งเท่ากัน
น้องหนึ่ง
แม่นเลยพี่
ห่มนี่สลับกับเห็ดผึ้งดำแต่เห็ดกอนี่เกือบ20ดอกแน่นอนหนึ่ง
แม่นจ้ะ โอ้ยขาอ้วนเลย
แม่นครับ
หาขาเพิ่นก่อนนะวิน น่าจะอยู่เลิก
ขาเป็นสีสันนะครับแต่ว่าขาใหญ่ คล้ายๆเห็ดไข่เนาะ
นั่นน่ะ จ้ะ
อีก
ถ้าผุนอีกได้วิน
ถึงผิววัน
พี่
งาม
อีกก็วินมาเอา
ๆตัวใหญ่เหมือนเดิม
แม่นจ้า พี่
ใช่อีกหนึ่ง
นี่ดิงามๆเลย
อีกเมียนอีก
นี่ก็แม่น
อีกครับ ครับ แนมถึงเห็นแต่ขา <laughs> ใบเหมือดแอร์ปกเพิ่นไว้เนาะ
จ้ะ
ออกหุ่มใหญ่หุ่มกว้างคือกันได้ครับพี่น้องหนึ่งเอิญอีกแล้วทางพี่ เห็นอีกบ่น้องหนึ่ง ลายอยู่ปะ
นี่ไอ้วินเนี่ย นี่ ผุนอีกทั้งผุนอีก พี่อีก
แม่นบ่น้องหนึ่งนี่
โอ้ยงามๆจ้ะ
อยู่ข้างแมงแดนเลยครับ ผมเหมือนแมงแดนนะครับเป็นเต็นอยู่ตลอดเวลาเลย เอานะครับออกจากคุมเห็ดกอมาบัด มาเบิ่งเห็ดเผิงทางนี้นะครับ เปิดน้องหนึ่งเลาะอยู่ไหนเพิ่นนะครับ ทางขึ้นข้ามเต็นนะครับระหว่างทาง เข้ามาก็พอละ
ผึ้งดำหน่อยวินเนาะ
เผิงขาลายพระท่านเห็นอยู่ไปพระท่านหอดโฮมนั่นน้องหนึ่ง
จ้ะอีก
เอาเห็ดผึ้งดำก่อนครับหลังจากเอาเห็ดกอใหญ่แล้ว ทางนี้บ้าน
เห็ดระโงกจ้า
กำลังเห็นครับ
ผึ้งแต้จ้าหรือว่าผึ้งหวา
เห็ดเผิงนี่เห็ดกอก็มีนะน้องหนึ่ง
เห็นจ้ะ
นี่เด้
ผึ้งขาลายจ้าพี่อีกวิน
เห็ดแกงแซ่บแกงนัวคือกันครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งขาลาย
จุ่มเพิ่น แต่ดอกงามๆเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
พี่อีก
นี่เลยน้องหนึ่ง
เห็ดระโงกขาวเด้อจ้ะนี่
หนึ่งจอกินดอกมันไปส่วนหนึ่งแล้วครับ เห็ดระโงกแล้วก็
ผึ้งขาลายจ้ะ นะ
งามขนาดครับ
พี่อีกจ้ะ ให้พี่อีกไอ้วินนี่
ใส่เลยน้องหนึ่ง
นี่งามๆนี่
ไว้เลยครับดอกนี้ใกล้ๆกัน
เอา งามๆอยู่ดอกเพิ่นขาวเพิ่นถือกิน
ทางนี้เดี๋ยวบ้าน
ผึ้งดำจ้า
เพิงดำเพิงทานนะครับ
แดงหนาจ้ะ ผึ้งขาลายงามๆจะแพ็คคู่จ้ะ
กำลังเริ่มเห็นแดดเนาะมันนี้น้องหนึ่ง
จ้า
มาเห็นแดดอยู่เทิงโซนคำเต็นพี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องทางภาคตะวันออกเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่น้องหนึ่งบ่เห็นแดดเห็นหยังเพิ่นว่าเนาะ ทั้งจังหวัดตราดทั้งจันทบุรีเพิ่นแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่จังหวัดตราดนะครับ ก็ระวังน้ำเนาะครับระวัง รักษาสุขภาพเจ้าของแล้วก็ภัยน้ำท่วมน้ำเนาะครับ หาเบิ่งอยู่เทิงคำเต็นนี่แหละครับอีก เฮ็ดหยังละทางนี้บ้าน
ผึ้งดำขึ้น
อยู่ในใต้ห่มกอนี่นะครับกอใหญ่
ที่หลับอยู่เนี่ย ปุกๆอยู่
หาลายทำทายเลยครับ
<laughs>
<laughs> เป็นตัวอย่างบ่นังหนึ่งคำว่าลายทำทาย นี่
อุ้ย อุ้ย
ตัวนี้เดียดนี่นะครับที่บ้าวินอยากแนะนำนะครับท่านที่มักเฮ็ดเผิงนะน้องหนึ่ง
เอานะ เมนจ้า
นี่ก็เกียรติเอกันได้ครับนี่
อีกพี่พี่ พี่อีกพี่ มีแต่งามๆเลยเนาะ
ครับ เผิงทานใช่อีกหนึ่ง
พี่อีกพี่เห็นเงาไหมพี่ โอ้ยความงามอีกแล้วจ้ะพูน่ะ งามแห้งงามแห้งจ้า
จึงได้ละหนึ่งหนึ่งบาน
เป็นจังสีที่ไหนพี่นี่เป็นงามๆนี่
ตาใหญ่กายเคืองขึ้นมาแล้วครับ พูดอีกวันหนึ่ง เก็บมันจอดรถเหยียบแล้วบ่
งามๆเลยจ้ะพี่อีกไอ้วิน
ใช่หนึ่ง
นี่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  นี่ ปุ่นอีกได้ปุ่นปุ่น แต่ละดอก ขัดสันเองจ้ะ
คุณอยู่นี่ดิ
เจ๋ง <laughs> ใจวิน
หมุนใบไม้ขึ้นนี่นะครับ
จูงงามๆจ้ะ
ทำละกะ
ขาลายจ้ะโอ้ย หน้าแหล่สีชมพูจ้ะ
น่ะน้องหนึ่ง เห็นบ่
กอเหมือนเดิม
น่ะก็ใหญ่นะครับ ก็ใหญ่
พุ่นน่ะ ตัวนี้สีดอกจ้า
ทาน
เพิ่งดำดอกนี่
เพิ่งถ่าน
พุ่นน่ะ งามคัก
เอานะครับบาดนี้สิพาไว้ลงไปทางโซนน้องแปลกทางสำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้นะครับ ตอนนี้ก็10 โมงพอดีนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มาสวยน้องหนึ่ง
แม่นจะมาหอยปีกะ2 โมงหน่อยวินเนาะ 2 โมงเนาะ
แม่น เพราะว่าบ่ไกลจากบ้านนะครับ จากนี้มาก็3 โลเนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
จากบ้านมาขี่รถข้าวเดียวครับนี่ก็เริ่มเห็นแดดแล้วมื้อนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับไปลงไปทางป่าน้องแปลกทางสำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้พุ่นครับบ้าน
กันเบิ่งว่าปลาน้องแปลกสิมีบ่น้อยวินเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ก็คลองหน่อยจ้ะเนาะมื้อนี้น้องหนึ่ง ใครเฮ็ดละโงกเรืองบ่
อุ้ยนั่นเด้อไอ้วินเพิ่นอันนี้แหละเพิ่นเตรียมตัวสิโผล่แล้วเนาะ
แม่น ละโงกแล้วก็
ผึ้งดำจ้า
ลงมาทางโซนป่าน้องแปลกนะครับแต่เฮ็ดเพิ่งดำดอกหันแล้วเนาะลืมบอกน้องหนึง
จ้า
ทางนี้บ้าน
กอใหญ่จ้าทาง ผึ้งขาลายจ้ะเขาเห็ดกอแล้ว
กอแดงใหญ่บ่
แดงหนาจ้านี่
กอน้อย ทางนี้ในบ้าน
ผึ้งเขาหน่อยวิน
กอน้อยมีดอกงามอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะ
นี่อีกดอกหนึ่งครับ สังเกตเบิ่งขาเพิ่นเนาะน้องหนึ่งนี่
จ้ะ
ปลายขาวสีปลายขาสีขาวครับ
เอ้าเฮ็ดเพิ่งเขาตัวนั้น
ทางนี้เพิ่งเขาดงนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่เป็นเสืออยู่กับป่านะครับ เนี่ยนี่ครับ
เสือต่อไปหน่อยพี่
แม่นครับอันนี้ ดอกหนึ่งนี่สิหลายนะครับ กระจายหลายนะครับ แต่ว่าเห็ดชนิดนี้บางมองเนี่ยผมเห็นมาซื้อเห็ดบานนะครับ ไปแบบหลายเลย น่าจะไว้น้ำปลานะครับ เพราะว่า เอาไปลังจะเห็ดบ่ถือวิธีวิหยังในป่าก็เบิดไปได้ครับ พวกหาน้ำปลาก็บ่ค่อยมีเนาะน้องหนึงเนาะ อ่ะหาเบิ่งอีกครับนี่ดีน้องหนึง
จุ่มเห็ดโกจ้า
น้องหนึงบาน
ผึ้งดำจ้า
ผึ้งดำผึ้งถ่านครับ นี่ก็แม่นบ่น้องหนึง
แม่นจ้าจุ่มเพิ่น
อันนี้เด้น้องหนึง
เห็ดผึ้งหอมจ้ะโอ้ย
บ่ได้บ่ดอกนี่
ในดอกนี้วิน
ดอกนี้ก็ไปเป็นธนาคารเฮ็ดต่อไปเป็นเสือเนาะ
จ้ะ
ดอกนี้เด้น้องหนึง
เดี๋ยวเพิ่นของเพิ่นก่อนนะวิน บัวบ่ได้
เป็นเสือแล้ว
โอ้ยดอกนั้นก็จะเสือคือกัน
ปล่อยเพิ่นไปนะครับเพราะว่าเพิ่นว่ายแล้วเห็ดชนิดนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
หาเบิ่งเห็ดชนิดใหม่ต่อไปครับไปทางใดอีกหนึ่งบัด
ไหลวิ่งไปเบิ่งเห็ดเผิงอีกจ้ะ
ในกลางดอนนี่แหละเนาะ มาเรื่อยๆก็
อ้าวเห็ดระโงกขาวจ้าดอกนี้
งูขาวกำผา
<laughs> ก่อนสิว่ากำผามีดอกเดียวเนาะไอ้วินนะ
แม่น เอาเห็ดเผิงไข่กำลังเห็นบ่น้องหนึ่ง
ผึ่งไข่จ้า
ว่ามันเห็ดเผิงเขาดงแล้วเนาะครับนี่มาพี่น้องหนึ่ง
ยังอยู่บ่ไอ้วินเขาดง
โอ้ยก็ยังเลยเนาะ
ไป
ดอกงามบ่มาเบิ่ง
โอ้ยบักงามเลยจน โอ้ยบ่ออกลายมือว่าแต่สิบ่ยัง
เผิงเขาดงอังคารที่ 30กรกฎาคมครับจนสิสิ้นเดือนแล้ว
โอ้ย ยังงามอยู่
นะครับอวยลงมาเบิ่งหาเบิ่งเห็ดระโงกน้ำบาแนวนี้นะครับสิมีบ่ เพราะว่าปกติหมู่บ้านก็มักได้น้ำแนวนี้นะครับ วิธีหาก็ น้ำหมองดินทรายแนวนี้ครับจะเป็นเห็ดระโงกเหลืองส่วนมาก พอแล้วบ่น้องหนึง
ขอไข่เพิ่นไว้วินสามหน่วย
มันเหลืองแถบบ่แล้วน้องหนึง
เหลืองอีหลีทีละนี่ไอ้วิน
เช็คเบิ่ง
เหลืองอารามเลย หัวเหลือมมองเลย
ใช่อีกไข่หนึ่ง
พี่ใครนั่งอยี่ทั้งสิ พี่
ไปละ
นั่นดีเหลี่ยมๆนั่น
ไอ้ตัวไข่ขี้เกียจนี่เลยครับระโงกเหลืองน้ำแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
บางหม่องก็ใหญ่คือกันเลยครับ
มองใหญ่ก็ใหญ่ขนาดเนาะ
แม่น นะครับบ้านอวยมหอดนี่ก็ เที่ยงพอดีนะครับมื้อนี้ นี่แหละครับไต่สำนักสงฆ์น้องจองห้องไห้ซุมือเข้าทางนี้เนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้ก็เข้าทางนนทองนะครับอ้อมมาได้นะครับ ขึ้นไปทางข้ามเตีนอ้อมลงมาทางป่าน้องแปลกนะครับ แล้วก็อวยมานี่นะครับแต่ว่าดอนวัดบ่ได้เข้านะครับมื้อนี้ สิเข้าหมองนี้แหละครับเบิ่งเป็น ไม้ก่อนสิกลับนะครับสิมีเห็ดบ่นะครับ หาเบิ่งเห็ดเผิงพอเห็ดละงูเหลืองกำลังงะบ่ตรงนี้
บู๊ย เอียงไรวินคืออยู่เลิกคักแน่เด้
ตัดเอาเลยตรงนี้
เนาะคนบ้านนั่นแหละเนาะ น่ะ บอกคนเอาออกเลยเนาะ ไปสิพาไปเอาเห็ดกองงามบัดนี้
ข้างพุ่นบ่ตรงนึงเห็ดกอ
โอ้ยวินงามๆเลยมามา นี่จ้างามๆเลยตัวนี้น้องนึงเปิดไปใหม่ออกหลุมปางงาง
ดอกนี้ก่อนครับ
นะจ้ะ
ดอกนี้มาลมตรงนึง
หลุมได้วินเปิดไปใหม่ออกไปใหม่ปลูกคนไว้
งามแห่งนี้ครับสี
หนาหน่อยวินเนาะ
ธรรมชาติครับ
ไปเอาอีกอีกสองจ้ะ ส่วนกระตายอยู่น้ำผุ่นอีกสองไอ้วิน
นี่น้ำตาคนนี้บนตรงนึง
แม่นจ้ะ
นี่บนตรงนึง
เฮ้ยนี่ละไอ้วิน สีสันอันสดใส
สีสันธรรมชาติแต่งแต้มนี่เฮ็ดแต่ละชนิดนี่งามเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
รสชาติดีพร้อมด้วยครับนี่ครับ
ดำกระดำงามหน่อยวินเนาะ
แม่น แล้วนะครับนี่ละยางออกจาก ห่มเห็ดกอแล้วน้องหนึ่งยางก่อนนะครับ มาทางนี้แล้วนะครับ ผมอยู่ใต้สำนักสงฆ์น้องจองของให้นี่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง26นาทีนะครับ เพราะว่ามื้อนี้น้องหนึ่งกับบาวินมีธุระอยู่นะครับ ผม สิได้ไปส่งเห็ดนะครับ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่สั่งมาทาง แชททางไลน์นะครับ ผม มื้อนี้ก็หลายกิโลอยู่นะครับ เป็นเห็ดที่เก็บมาในคลิปแล้วนะครับ ผม ไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้ก็อากาศแจ่มใสอยู่คาดว่าเห็ดจะออกไปไหนนะครับ เพิ่งเห็นแดดหลายมื้อนี้นะครับ น้องหนึ่งจัดแจงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใส่ร่วมตาเดียวไหลวิน
แม่นเพราะว่าที่แรกแยกตาบ่น้องหนึ่ง
ที่แรกก็เอาบ้านชะนีอยู่จ้าบ้าน <laughs> มารวมกันคือเก่า
<laughs> เป็นเห็ดแนวอื่นก็แยกอยู่ที่แรกแยกเห็ดเพิงบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเอาเฮ็ดผึ่งบานชะนีแต่ว่าจุ่มก็ใส่กับตาใหญ่คือเก่าเนาะ
แม่นเอาไปมาก็ได้ใส่ตาเดียวคือเก่าครับ
แต่ก็เต็มคือเก่าได้วินงามๆคือเก่า
มีเห็ดหยังแหน่เนาะ
แรกๆมาจะเข้ามาเป็นเห็ดกอเนาะไอ้วินเนาะเห็ดผึ่งดำเนาะเห็ดผึ่งไข่เนาะ
แม่นนี่นะครับ เห็ดเผิงไข่เผิงดำเผิงขาลาย เผิงขาวดงมีดอกหนึ่งบ่น้องหนึ่ง
ผึ่งกระดงกระดอกหนึงเห็ดไข่กระดอก
มีเห็ดแดงหนาน้ำแดงกอ
เห็ดละโงกก็ บ่หลายหน่อยวินเนาะ
แม่นครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมพายเบิ่งนี้ช่วงย่างมาโอ้ยคักแห้งเลยครับนี่
แต่ว่าก็งามขนาดน้อยวินเนาะเห็ดจูมหลายเติบอยู่เนาะ
แม่น แม่นครับตานั่นก็เอาไว้นะครับ
ตานี่ก็ใส่มีดจ้ะบัด
เป็นการเอามาเผื่อน้ำนอนน้องหนึ่งแต่ละมือละเว้นเนาะ
แม่นจ้า
ขาดการบ่ได้นะครับเข้ามาพ่อแม่พี่น้องก็ กันบ่
ปัญหาออกหลายออกหน่อยเนาะ
แม่นกันบ่เกะกะจนเกินไปเนาะ
จ้า
สะใจก็มาจากหาตาแล้วครับเกะกะแห้งนะครับ
เอาละนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวิ่งกับพาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดเนาะจ้ะกะมานขนาดเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ่งกับเห็ดกอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเห็ดละโงกก็เห็นบ่หลายเนาะจ้ะแต่ว่าก็ยังคงความหมานเต็มตาใหญ่เฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถึงใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับแอนวินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับแอนวินสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหม่องใดไม้ใดพี่น้องสิได้ฮู้ถึงชนิดเห็ดที่หาแล้วก็ได้ฮู้ไม้ที่เขาหาเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับ ผม วันอังคารที่30กรกฎาคม2567นี้ก็ยังคงความหมานอยู่นะครับ ผม เป็นเห็ดเผิงออกใหม่นะครับ เป็นเงาเป็นกอเป็นหมู่ใหญ่โดยเฉพาะเห็ดแดงกอใหญ่นะครับ เริ่มออกหลายแล้วครับโฮมเดียวมื้อนี้ได้50-60ดอกอยู่ประจักษ์นะครับ โฮมแรกๆทางนนทองพุ่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องถนัดทางใดหูโฮมหูไม้ทางใดก็เข้าหาได้นะครับ ในโซนป่าแถบทางน้องจองห้องให้ทางนนทองนี่นะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับ ผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากผู้ใหญ่มีใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามไว้นะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจ กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านไว้นำ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำ ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ข้าทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมาน อย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากล้ำกราย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับผม ไปน้องหนึ่งเฮาบาน ไปแพ็คเห็ดซีนส่งนะครับบาน